วันนี้นะครับเรามาถ่าย ที วี ซี Nescafe ตัวที่สองนะครับผม
เหมือนเดิมจาก ดี ดี Unexpected มาจนถึงครั้งนี้ก็ยังเป็น ดีดี Unexpected อยู่แต่ว่ามันจะเป็นยังไง
ดี ดี Unexpected เหมือนเดิม แต่ มันจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ครับทุกคน ซึ่งความอลังการยิ่งใหญ่ก็จะเพิ่มมากขึ้น
ครับอ่ะเทคดู
เอาดิ
เจไม่ต้องคึกมากโอเคมาเจเรื่องมาก
อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับพวกเราตั้งใจทำงานกันมากๆพวกเรานี่ไม่มีการหลุดเล่นไม่มีการอะไรทั้งสิ้นอ่ะอ่ะอ่ะมีเธออ่ะก็จบที่เธอคนนี้ไม่มีใครใหม่ สักแป๊บหนึ่งแล้วก็เนี่ยมาดูมอนิเตอร์ตั้งใจทำงาน
อืม อืม
เวลาเรามาทำงานที่เรารักเราก็จะสดชื่น เราจะรู้สึกแบบกระปรี้กระเปร่า ทุกๆเช้าอะ
อืม
ทุกๆเช้าเวลาใช่ไหมใช่ไหม bro เวลาเรามาทำงานที่เรารักเราก็จะรู้สึกแบบสดชื่น
ใช่
รู้สึกกระปรี้กระเปร่ารู้สึก
ใช่
นะชอบแบบไม่ได้พูดถึงใครเนาะ
อืม
ก็เขาแบบเขาจะชอบแบบนอนลงไปอย่างเงี้ยแล้วก็แบบหลับให้แบบช่างแต่งหน้าแต่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม อืมอืมใช่ใช่
เราไม่ได้ทำเลยจริงๆ
ง่วงไหมฮะ ไม่ง่วงเลยครับไม่ง่วง
คน energy น้อยนะฮะคุณลุงคุณลุงก็อย่างเงี้ย แต่มีอย่างหนึ่ง พี่เจ fresh ทุกครั้งที่เจอกาแฟจากเนสกาแฟนั่นเองนะฮะชงง่ายมากหอมมากเลย easy ปะล่ะ นี่ได้แล้ว อ่า milk tea เอสเปรสโซ่นะจ๊ะเดี๋ยวเราไปให้พี่เจกัน กาแฟมาให้ เห็นง่วงๆเร็ว ไหน ดูนะฮะ อ่ากินกาแฟเข้าไป เป็นไง เป็นไงตื่นไหม นะ เป็นไงบอกแล้วเขาแบบ ได้เนสกาแฟทีไรเขาจะแบบ ไพรขึ้นมาทันที โอ้โหตาโตเชียว
ไปพร้อมถ่ายต่อแล้ว
เป็นไงฮะ เออเป็นไง
ดีอย่างคาดไม่ถึง I can't believe it
กินง่ายเมื่อกี้กินไปหลายแก้วเหมือนกันยังรู้สึกว่าแบบเอออร่อยของของเรามันจะมีอยู่สองสองรสใช่ไหมก็คือจะมี milk tea เอสเปรสโซ่กับคาราเมลบิสกิตแล้วคาราเมลบิสกิตเนี่ยคือบางทีอ่ะเวลาเราแบบกินข้าวเสร็จกินของข้าวมาเสร็จเราเราแบบเราจะมีจังหวะที่เราจะอยากเลือกไงว่าแบบเอ๊ะกินกาแฟหรือกินขนมดีคือตอนนี้ไม่มีปัญหานั้นแล้วเพราะเราสามารถ อยู่ในแก้วเดียวแล้วจ้า
Milk Tea Espresso ครับรสของผมเนี่ย Milk Tea Espresso คือมันจะเป็นกาแฟผสมกับชานม ซึ่งมันจะให้กลิ่นของหอมของชานมแล้วกลิ่นของกาแฟที่มันผสมกันแบบลงตัว กินง่าย อร่อยหนึ่งสองสามยักไหล่
หนึ่งสองสามมีเธอ
พี่อย่างเงี้ยมันลำวง
ตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วเวลาแบบใส่มาสคอตแล้วเราจะรู้สึกว่าเราสามารถเล่น โอเวอร์เวอร์ตลกตลกได้
รู้สึกว่าตัวเองเป็นตัวการ์ตูนเนี่ย <laughs> ทำอะไรก็ได้ไม่ผิดอะเราอยู่ในโลกแห่งความไม่เป็นจริงเท่าไหร่
ถือไม่ถนัด
มาแบบเวอร์ๆเลยนะใหญ่ๆกวาดแขนมาได้เลยพร้อม
แค่ฉันมีเธอ จบที่เธอคนนี้ไม่มี
นี่ มันเริ่มมาจากนี่ฮะผู้กำกับของเราต้องการ ท่าผายมือฮะแค่ฉันมีเธอ
เธอ
ก็จบที่เธอคนนี้ไม่มีใครใหม่ใช้เวลาคิดไม่ถึงนาทีนะครับจะบอกให้
นี้ไม่มีใครใหม่
ฉันมีเธอ จบที่เธอคนนี้ไม่มีใครใหม่สะกดให้ใจฉันยอมตลอดไป
หัวหนักอะ ที่นอนนี่ไม่ใช่เหนื่อยนะ คือเอาหัว วางกับพื้นไปเลย ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคน หัว มาสคอตต่างๆเนี่ยน่ารักมาก
แต่
แต่หนักนิดนึง อยากให้ทุกคนเห็นความน่ารักของมาสคอตใน ที วี ซี นะครับ ฝากดูกันเยอะๆครับ
ครับผมก็อยากจะฝาก ที วี ซี ตัวใหม่ของพวกเรากับเนสกาแฟ
ครับ
ลาเต้ ไว้ด้วยนะครับผมก็เนี่ย ที วี ซี ตัวนี้เนี่ยคุณจะได้เห็นความแปลกใหม่ความ unexpected ของเพลงดีๆที่เป็นของพวกเราอยู่แล้ว
ใช่ แล้วก็มาทำให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมซึ่งจะใหญ่ยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับผมก็ขอฝาก
ใช่ อ่า ครับ
เนสกาแฟ ลาเต้ของพวกเราด้วยนะครับผมทั้ง
ครับ
Milk Tea Espresso
แล้วก็คาราเมลบิสกิตด้วยนะครับ
ครับ สามารถหาซื้อได้นะครับ ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป
แล้วก็ร้านสะดวกซื้อทุกที่เลยครับ
ครับผมฝากด้วยนะครับ รับรองว่าจะหอมไปกับชา
ครับ
แล้วก็จะหวานไปกับคาราเมลบิสกิต
แน่นอนครับผม
ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยครับ Mark and action บอกเลยนะฮะว่าเบื้องหลังอันนี้เนี่ยไม่มีไม่ใช้อะไรไม่ได้สักอย่าง <laughs> ก็คือสู้ๆนะฮะตัดต่อนะฮะ <laughs> ตัดตัดนะครับตัดตัด